Nice to nice to know ya. Let's do it again. How we did it.
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆอนุบาลหนึ่งทุกคน คุณครูจอยค่ะ กลับมาพบกับคุณครูจอยในสัปดาห์นี้ หน่วยการเรียนที่ สิบห้า เด็กๆเรียนรู้ในหน่วยของชุมชนน่าอยู่ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามวันที่ผ่านมาคุณครูแต่ละท่านนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆ สนุกกับกิจกรรมและก็ความรู้ดีๆที่คุณครูแต่ละท่านนำมาฝากไหมคะ วันนี้คุณครูจอยเองก็มีกิจกรรมและก็ความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเช่นกันค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมความรู้ดีๆที่คุณครูนำมาฝาก เดี๋ยวคุณครูขอเตรียมความพร้อมเด็กๆก่อนที่จะไปเรียนรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆทำท่าตามที่คุณครูบอก เด็กๆฟังให้ดีๆนะคะว่าคุณครูบอกว่าอะไร และลองทำตามดูนะคะ คุณครูจะดูซิว่าเด็กๆมีสมาธิและพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือเปล่า พร้อมนะคะ มือของเราจับที่หู มือของเราจับที่จมูก มือของเราจับที่ปาก มือของเราวางไว้ที่ตัก เก่งมากค่ะ ตอนนี้มือของเด็กๆอยู่ที่ตักแสดงว่าเด็กๆพร้อมที่จะรับความรู้ต่างๆที่คุณครูจะนำมาฝากในวันนี้ วันนี้คุณครูจอยมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในชุมชน คุณครูจะให้ความรู้เด็กๆในเรื่องของการมีส่วนร่วมในชุมชน เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าชุมชนคือสถานที่ที่เรามีคนอยู่จำนวนมาก มีสถานที่ต่างๆ แล้วก็แต่ละคนก็จะประกอบอาชีพแตกต่างกันไป การที่เราจะอยู่ในชุมชนได้เราต้องมีข้อปฏิบัติที่เราจะต้องทำร่วมกัน เด็กๆไปดูนะคะว่าถ้าเราจะอยู่ในชุมชนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน เราต้องทำตัวอย่างไรบ้าง ไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ
หนึ่ง เด็กๆต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่อนำความรู้และความสามารถมาช่วยในการพัฒนาชุมชนของเราให้เจริญก้าวหน้าค่ะ สอง เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของชุมชนอย่างเคร่งครัด และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชน จะต้องมีกฎระเบียบและข้อบังคับที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ สาม เด็กๆจะต้องช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่เป็นของส่วนรวม เช่น สนามเด็กเล่น สวนสาธารณะ โรงเรียน วัด ซึ่งสถานที่เหล่านี้นะคะ เป็นสถานที่ที่คนในชุมชนจะมาใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะเด็กๆ สี่ ดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน หน้าบ้าน หรือบริเวณรอบๆบ้านของตนเอง รวมถึงสิ่งแวดล้อมในชุมชน ทิ้งขยะให้ลงถัง และคัดแยกขยะก่อนทิ้งด้วยนะคะ ห้า เด็กๆควรมีมารยาทที่ดี และมีสัมมาคารวะนะคะ เช่น การทักทาย การไหว้สวัสดีเมื่อเจอผู้อื่น รวมไปถึงการกล่าวขอบคุณ เมื่อได้รับการช่วยเหลือ และกล่าวขอโทษเมื่อตนเองกระทำความผิดค่ะ และข้อ หก การอยู่ร่วมกันในชุมชน จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเราควรมีน้ำใจ ช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นนะคะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรับชมคลิปที่คุณครูนำมาฝากจบไปแล้ว เห็นไหมคะว่าการปฏิบัติตัวให้มีส่วนร่วมในชุมชนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอยู่ในชุมชนที่มีคนจำนวนมากมายอาศัยอยู่ เราก็ต้องมีกฎกติกาและก็ข้อปฏิบัติในชุมชนของเรา เหมือนเวลาเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆก็จะต้องมีข้อตกลงในห้องเหมือนกันค่ะ การที่เราปฏิบัติตามกฎข้อตกลงของชุมชน จะทำให้เราเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนค่ะ วันนี้คุณครูจอยก็มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆแค่นี้ พรุ่งนี้คุณครูท่านใดจะมีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆ รอชมในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องการมีส่วนร่วมในชุมชนไปกับคุณครูจอยใช่ไหมคะ วันนี้พี่การ์ตูนมีการบ้านให้เด็กๆทำสามงานด้วยกันก็คือ ใบงานใบนี้ค่ะ ต่อเติมภาพตามจินตนาการ ให้เด็กๆต่อเติมภาพนี้นะคะ ให้เป็นรูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อีกหนึ่งงานก็คือ ทรายในหน้าที่ สิบ โจทย์คือ Which picture show the action of keeping clean color the circle ให้เด็กๆนะคะดูว่ารูปไหนที่แสดงว่ากำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ ให้ระบายสีในวงกลมนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งหน้าก็คือหน้าที่ สิบเอ็ด Find the missing parts of the picture made ให้เด็กๆนะคะ หารูปที่หายไปจากในรูปนี้นะคะ และจับคู่ให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ อย่าลืมส่งไว้ในไลน์ให้คุณครูประจำชั้นตรวจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย